สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู 5 trick ของผม 5 trick ง่ายๆ ที่จะทำให้ทุกคนใช้งานรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และยังช่วยยืดอายุการใช้งานของรถเราให้ยาวนานขึ้นได้อีกด้วยนะครับ งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไป 1. ใช้ประตูพัดไล่ความร้อนไล่อากาศอบอ้าวได้เร็วมาก วิธีการก็คือเราขึ้นรถสตาร์ทรถเปิดแอร์ตามปกติได้เลยครับ หลังจากนั้นกดกระจกฝั่งคนนั่งทุกบานลงให้เหลือแต่ฝั่งคนขับ คราวนี้ครับจับประตูฝั่งคนขับ แล้วพัดไล่อากาศร้อนไล่ความอบอ้าวออกไปได้เลยครับ หลังจากพัดเพียงไม่กี่ทีครับ เราก็จะรู้สึกได้เลยครับว่าอากาศร้อนอากาศอบอ้าวได้ถูกพัดออกไปแล้ว ซึ่งสำหรับวิธีนี้เราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับสำหรับท่านที่ไม่อยากขึ้นมาในรถ เราก็เปิดประตูสตาร์ทรถเปิดแอร์ตามปกติ คราวนี้กดกระจกลงแล้วยืนพัดจากด้านนอกก็ได้เหมือนกันครับ ข้อ 2 ติดไฟแดงไม่เข้าเกียร์ P หลายๆท่านก็คงเคยมีคำถามใช่ไหมครับว่าเวลาเราติดไฟแดงเนี่ยเข้าเกียร์อะไรดี N ได้ไหม D ได้หรือเปล่า P ได้ไหม เอาเป็นว่ามันไม่มีถูกมันไม่มีผิด แต่ว่ามันมีหลักการง่ายๆ ให้ทุกคนเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรทำหรือที่เราควรหลีกเลี่ยงนะครับ นั่นก็คือการเข้าเกียร์ P ติดไฟแดง เพราะอะไรถึงไม่ควรเข้าเกียร์ P แน่นอนแหละครับว่าตอนเนี้ยเข้าเกียร์ P รถหยุดแน่นอน ต่อให้มันจะเป็นทางเอียง รถมันก็ไม่ไหลแน่นอน แต่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาล่ะ รถเราเนี่ยโดนชนตึ้มจากข้างหลังหรือจากที่ไหนก็ตาม แล้วมันทำให้รถเคลื่อนที่ เกียร์ P เนี่ยครับมันหยุดรถด้วยกลไกของเกียร์ด้วยเฟืองด้วยสลัก ถ้ามันถูกกระแทกขึ้นมา มันสามารถทำให้เกียร์เนี่ยครับพังได้ มีปัญหาได้ มีอย่างเดียวที่ควรจะหลีกเลี่ยงนั่นก็คือการเข้าเกียร์ P ติดไฟแดง แล้วถ้าไม่เข้าเกียร์ P เกียร์อะไรได้บ้าง N ก็ได้ครับ D ก็ได้แน่นอนแหละว่าเกียร์ N หรือเกียร์ D ครับ มันเป็นเกียร์ที่ถ้าเราไม่เบรกไว้ รถมันไหลได้ เราก็ต้องเบรกไว้ใช่ไหมครับ การเบรกเนี่ยก็สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเบรกเท้า ไม่ว่าจะเป็นเบรกมือ หรือถ้าเป็นรถที่มีระบบ auto brake hold ก็สามารถใช้ระบบ auto brake hold ได้ ถ้าสมมุติว่าเรา คิดแล้วว่าอ๋อรถฉันมี auto brake hold เราก็คาเกียร์ D เหยียบเบรกไว้จืด พอรถหยุดนิ่งปุ๊บเขาก็จะขึ้นสัญลักษณ์ auto brake hold เราสามารถยกเท้าออกได้โดยที่รถไม่ไหลอีกเลย จนกว่าเราจะเหยียบคันเร่งครับ อันนี้ก็คือระบบของเขา แต่ว่าการอยู่เกียร์ D เนี่ยมีข้อควรระวังก็คือ ถ้ารถไม่มีระบบ auto brake hold ไม่แนะนำให้ใช้เบรกมือแล้วคาเกียร์ D นะครับ เพราะว่ามันสามารถเป็นอย่างนี้ได้ เนี่ยถ้าเรานี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เบรกมืออ่ะมันไม่ตึงครับเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าสิ่งที่เราดึงไป มันตึงหรือเปล่าเนี่ยครับ คือถ้าสมมุติว่ามันพลาดกะแรงตึงพลาดขึ้นมา หรือเราดึงขึ้นมาแล้วด้วยแรงดึงหนึ่งแล้วพอรถเนี่ยคอมแอร์มันตัดมันมีกำลังมากขึ้น มันทำให้ฉุด เครื่องฉุดรถไปต่อได้ อันนี้ครับมันทำให้รถไหลต่อได้ ก็เลยเป็นสิ่งที่ไม่แนะนำให้ คาเกียร์ D แล้วดึงเบรกมือนะครับ แต่สิ่งที่จะทำให้เราสบายขึ้น นั่นก็คือการเข้าเกียร์ N ครับ เข้าเกียร์ว่าง แต่ก็อย่างที่บอกครับพอเกียร์ว่างอ่ะแล้วรถมันไหลได้แล้วใช่ไหมครับ นี่เราก็เบรกมือไปได้เลย คราวนี้ครับ พอเราเข้าเกียร์ว่างแล้วอ่ะ รถยนต์มันจะไม่มีแรงขับเคลื่อนไปแล้วใช่ไหมครับ เราแค่ดึงเบรกมือให้แค่รถนิ่งก็พอครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเนินเอียงก็อาจจะตึงหน่อย แต่ว่ามันจะไม่ใช้แรงตึงเยอะ เหมือนกับที่คาเกียร์ D ไว้แน่นอนครับ
3. ลองกำลังรถเพื่อทำความรู้จัก
วิธีการของผมก็คือผมจะเริ่มจากขับด้วยความเร็วคงที่ก่อน หลังจากนั้นก็จะลองเพิ่มน้ำหนักคันเร่งดู อ๋อ ตอนนี้รถไต่ระดับเป็นอย่างนี้นะ ความเร็วขึ้นไปเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นลอง kick down ลงเกียร์ดู อ๋อ โอเค อัตราเร่งประมาณ 100 เป็นอย่างนี้ หลังจากนั้น ถ้ามีจังหวะนะครับ เราก็ลองกดมิดดูได้ครับ รถเรากำลังสูงสุดเป็นอย่างนี้นะ การไต่ระดับจากความเร็วต่ำ ถึงความเร็วการแซงเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือสุดของรถเราแล้ว เราจะไม่สามารถใช้กำลังไปกว่านี้ จังหวะไหนที่ มันฉุกละหุกมันกระทันหันมากกว่านี้ ใช้ไม่ได้แล้ว อันนี้ครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจรถเรามากยิ่งขึ้น หรือไปกว่านั้นก็คือ เราขับไปแล้วเจออาการของรถเราอ๋อเวลาความเร็วสูงเนี่ยมันอาจจะโยกเยกโคลงเคลงนิดหน่อย ถ้าเราเจอแล้วโอเค เดี๋ยวจะต้องระวังนะรีบแซงรีบปรับความเร็วกลับลงมา อะไรอย่างนี้ได้ครับมันช่วยเพิ่มความเข้าใจ ในการใช้รถของเราได้มากยิ่งขึ้นช่วยให้เราเลือก การตัดสินใจเลือกจังหวะได้ดีมากยิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้เราได้มากยิ่งขึ้นเยอะเลยครับ ข้อที่ 4 ปิด AC ก่อนดับเครื่อง ทำไมถึงจะต้องปิด AC ก่อนดับเครื่องนั่นแหละครับ นี่ปิดแล้ว แอร์เนี่ยครับ ประกอบการทำงานด้วยกัน 2 ระบบนะครับ นั่นก็คือ Air Compressor ตัวที่มันสร้างความเย็นขึ้นมา กับอีกระบบหนึ่งก็คือพัดลมแอร์ตัวที่เป่าความเย็นออกมา ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนั้นมันก็จะไม่เป็นแอร์ครับ ถ้าขาดตัวทำความเย็นมีแต่พัดลมก็จะกลายเป็นพัดลม ถ้ามีแต่ตัวทำความเย็นขาดพัดลมก็จะกลายเป็นตู้เย็นไม่ใช่แอร์ครับ ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ อ้าวแล้วทำไมถึงจะต้อง ปิดก่อนล่ะ ทุกคนลองคิดดูครับว่า เนี่ยตอนที่เราเปิดแอร์อยู่นะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์มันสร้างความเย็นขึ้นมา สร้างมาไหลมาตามทาง แล้วพออยู่ดีๆ เราจอดรถดับเครื่องไปเลยล่ะ อ้าว แล้วที่มันสร้างมาจะไปอยู่ไหน อ๋อนี่ไง ก็อยู่ในระบบนี่ไงค้างตามท่อต่างๆแล้วถ้ามันสะสมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ 4-5 ปี 5-6 ปี 7 ปี 8 ปีล่ะ มันมีโอกาสทำให้แอร์มันตันแอร์มันเหม็น ได้ครับบางคันอาจจะไม่เป็นใช่ แต่เปอร์เซ็นต์การเป็น มันมีเยอะมากกว่าครับการที่เรากดปิด AC ไปปุ๊บมันตัดระบบ ทำความเย็นไปแล้ว ตอนนี้ครับผ่านมาประมาณ2นาทีที่ผมปิดไป เดี๋ยวเรามาลองดูกัน แล้วทุกคนลองดูนี่นะครับ ไม่ใช่อากาศเพียงอย่างเดียว ที่ถูกเอาออกมานะครับ นี่ครับเห็นไหม เขาเอาความชื้น ออกมาด้วยครับเนี่ย ความชื้นออกมาเต็มเลยเขาไล่ความชื้นออกมาให้เราครับซึ่งถ้าเราไม่ได้ปิดนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับมันจะสามารถ อยู่ในแอร์สะสมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆได้ครับ เนี่ยดูสินิ้วเปียกเลยเห็นไหม สำหรับตัวผมก็จะกดปิด AC ตั้งแต่หน้าหมู่บ้าน พอขับถึงบ้านจอดรถเสร็จแอร์ก็แห้งพอดี หรือท่านไหนที่รู้แล้วว่ากำลังจะจอดรถเราก็อ๋อโอเคกดปิด AC ก่อน หลังจากนั้นพอเราจะจอดรถเราก็กดปิดพัดลม ดับเครื่องตามปกติได้เลยครับมันก็จะช่วยไล่ความชื้นออกมา อ่ะแล้วถ้า ขึ้นรถมาตอนเช้าล่ะเปิดยังไงอันนี้ครับเราก็จะต้องเรียนรู้ รถของตัวเราก่อนว่ารถเราเนี่ยมันทำงานยังไงตัวอย่างนะครับรถบางรุ่นอาจจะกดออโต้ปุ๊บนี่ AC ติดทันที หรือรถบางรุ่นอาจจะกดเปิดแล้ว AC ไม่ติดก็มีต้องมากดเปิดเอง อันนี้ครับเราลองทำความรู้จักระบบของรถเราดูว่ามันเป็นยังไงกดออโต้ AC ติดไหมกดพัดลม AC ติดไหม ลองเล่นดูถ้ามันไม่ติดเราก็เอานิ้วกดเปิด AC ตามปกติได้เลยครับ 5. จอดรถถนอมเกียร์ดึงเบรกมือก่อนเข้าเกียร์ P ครับ หลายๆท่านเคยได้ยินเสียงปึ้งเวลาเราเข้าเกียร์ออกจาก P มา D ตอนเช้าไหมครับ นั่นแหละครับมันคือการให้เกียร์เป็นตัวรับน้ำหนักรถทั้งคันครับ มันเกิดการเสียดสีมันเกิดการสึกหรอได้มันเกิดจากแบบนี้ครับทุกคนลองดู เราถอยมา ปึ๊บ ได้ที่จอดและ เข้าเกียร์ P ไปเลย แล้วก็ เบรกมือไปอาจจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าก็ตาม มันจะมีการขยับอยู่จึ๊กนึงครับ ทุกคนลองดู เนี่ยเห็นปะ มันจะมีการขยับอยู่จึ๊กนึงต่อให้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามันก็จะมีขยับ หน่อยนึงซึ่งการที่มันขยับเนี่ยครับเราไม่รู้แล้วว่า รถเนี่ยมันรับน้ำหนักด้วยอะไรมันรับน้ำหนักด้วยเบรกที่เราเหยียบไปหรือมันรับน้ำหนักด้วยเกียร์ ก็มันขยับไปแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยมันรับน้ำหนักด้วยอะไรถูกต้องไหมครับ เนี่ย มันสามารถทำให้รถพังได้มันเกิดการเสียดสีมันเกิดการสึกหรอมันลดอายุการใช้งาน แล้วบางคันนะครับถ้า เราสตาร์ทรถตอนเช้ากำลังจะออกเกียร์เนี่ยออกเกียร์ P มันจะแข็งเป็นพิเศษมันอาจจะดังปั้ง รถอาจจะสั่นได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นปะ มันจะดังแรงเป็นพิเศษ ซึ่งถ้าทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับมันลดอายุการใช้งานลงแน่นอนอ่ะแล้วจะทำยังไงดีล่ะครับ ที่ไม่ให้ มันเป็นแบบนี้ นี่ มาถึงปึ๊บ เราต้องการให้เบรกมือเป็นตัวรับน้ำหนักรถใช่ไหมครับ ขับเสร็จแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เข้าเกียร์ N ก่อนเลยโอเค หลังจากนั้น เบรกมือไปเลยเอาให้คิดว่าอยู่ เราลองปล่อยเบรกเท้าดูว่ารถมันไหลไหม เนี่ยต่อให้ผมเหยียบเบรกมือตึงเลยนะเมื่อกี้ตึงขาแล้วปล่อยนิดนึงรถมันก็จะขยับจึ๊กนึง เห็นไหมครับยังไงมันก็ขยับอยู่ดี การปล่อยเบรกเท้าเนี่ยเพื่อให้รถมันคลายตัวให้เสร็จ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ารถมันยังคลายไม่เสร็จใส่เกียร์ P รถมันก็ขยับอยู่ดีถูกต้องไหมอันนี้ครับเราให้รถมันคลายตัวให้เสร็จเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งมันคือการ make sure ว่าตอนเนี้ยที่เราจอดบนเนินเอียงเนี้ย หรือพื้นราบก็ตามเราใช้เบรกมือไปเนี่ยรถมันหยุดด้วยเบรกมือแล้วจริงๆเนี่ยครับปล่อยให้มัน make sure ก่อนถ้ามันนิ่งโอเคถ้ามันยังไม่นิ่งเราเพิ่มน้ำหนักลงไปให้เขานิ่งได้เลยครับ หลังจากนั้นทำยังไงตอนนี้เกียร์ N เนาะดับเกียร์ N ก็ไม่ได้โอเคเหยียบเบรกเข้าเกียร์ P เนี่ยครับรถจะไม่มีปึ้งไม่มีปั้งจะไม่ไหลอีกแล้วเพราะเมื่อกี้เขาไหลคลายตัวไปแล้ว ตอนเช้ามาขึ้นรถเกียร์เนี่ยจะนิ่มมากเห็นไหม เนี่ยครับ เกียร์นิ่มมากเลยจะไม่มีปึ้งปั้งรถสั่นรถดังอีกแล้วครับไม่มี อันนี้ครับก็คือการถนอมเกียร์ให้เบรกมือเป็นตัวรับน้ำหนักรถ ไม่ใช่เกียร์ช่วยยืดอายุการใช้งานของเกียร์ได้ครับ เอาละครับสำหรับ5 trick ของผมก็จบลงตรงนี้นะครับทุกคนก็สามารถดูได้เลยครับว่า trick ไหนที่มันเหมาะสมกับเราเราทำก็ได้เราไม่ทำก็ได้เราดูเอาไปปรับใช้อันนี้เหมาะอันนี้ไม่เหมาะหรือว่าเราเอาไปดัดแปลงให้เป็นตัวของตัวเองได้เลยครับ เอาละครับงั้นวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเคยแล้วช่อง Drive Keng D มีปุ่ม Super Thanks แล้วครับสามารถกดเพื่อสนับสนุนผมโดยตรงได้เลยครับ วันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ